ตรงนี้คือเส้นทางที่ลุงคนเสื้อสีเขียวเห็นว่ารถได้ล่วงลงไปนะครับ อันนี้คือลอยลงลอยลงไปเหรอฮะตรงนี้
แล้วแล้วรู้ได้ไงว่ามาทางนู้น มันมาจากทางนู้นนะครับน่ะ
มาจากทางนู้นอ๋อ
รู้รู้ได้ไงที่มาทางนู้นเพราะว่า พอผมรถจอดคอสะพานเขาโวยวายกันอยู่ผมก็จอดรถคันขาวไว้คอสะพานผมจะแล้วโดดลงมาช่วยมันแรกมันกระบะมันโผล่ขนาดนี้นะ
หน้าหน้าโผล่หรือท้ายโผล่ท้ายท้ายโผล่นะ
ท้ายโผล่
ท้ายโผล่แล้วหันไปทางนี้นะ
ครับหน้าท้ายหน้าหน้ามันขึ้น
ไปยืนตรงไหนที่เห็นมันจอดตรงไหนกันได้นะ
ครับ ครับระหว่างกลางนั้นน่ะแล้วมันก็ค่อย
ไปลงไปยืนตรงนี้ไปยืนตรงนี้ยืนตรงนี้เลยจีไป
เออนั่นแหละ
ครับ
เดี๋ยวคุณหมอจะกลับไปก่อนไปชั้นสูตรนักโทษก่อน
อ๋อได้ไม่เป็นไร
บอกว่ารถมุ่งมาจากตรงนี้นะครับ เนี่ยรถมุ่งมาจากเรียบคลองแล้วก็ล่วงไปตรงนี้ อ๋อก่อนล่วงเขามี
อ่า
พี่ใช่ไหม
โอ้ย
ที่อยู่โน้นอ่ะที่พี่
ผมมาจากตรงนี้
อ๋อแล้วพี่ไปโค้ง
ผมที่ส่งของมาเห็นมันโวยวายมันอยู่
ครับ
แล้วผมก็จอดรถกลางสะพานผมก็เอาเชือกมาเอาค้อนมากะว่าจะตีให้แตกไง
ตีอะไรให้แตกครับ
มันไม่แตกครับกระบะ
อ๋อ
มันทิ้งดิ่ง
กระจกเหรอ
มันอยู่ใน
ลงไป
อ๋อมันดิ่งลงไปเลยเหรอ
น้ำ
รถกระบะเหรอฮะ
รถกระบะ
สีอะไรครับเนี่ย
สีดำครับ
สีดำ มีคนอยู่ข้างในกี่คนฮะ
ไม่รู้ครับผมมันมืด
ไม่รู้เหมือนกันอ๋อ มันมืดอืม
รู้จักคนตายใช่ไหม
รถ
รถมาจากทางนี้นะครับ เนี่ย เรียบตรงนี้นะครับ เราก็ลงลงไป
ขอกลับไปที่ห้อง
โอ้มันติดคนแล้วเนี่ย มาจากตรงนี้เหรอ
เยอะแยะ มาจากตรงนี้ครับเนี่ย มาจากตรงนี้แล้วก็ล่วงตรงนี้เลย
ไม่รู้มันล่วงจากแถวไหนแล้วนะถึงนั่นแหละ
เขาทะเลาะกันมาก่อนหรือเปล่าฮะหรือว่าไม่มีไม่มีไม่มีไม่ไม่รู้เหมือนกัน ตรงนี้แถวนี้มีกล้องไหมฮะ
มาจากเนี้ยลอยมาเรื่อยอ่ะ
อืม
ไม่รู้มันมันจะล่วงแถวไหน
อันนั้นก็รถยกของพี่โลกศูนย์พี่โลกสามศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็กู้ภัยมีมาดูกันหลายคนแล้วนี่ครับ ย้ายมาแล้วคนมาย้ายมาแล้ว
เอาไปไปแล้วไงช่วยหลำลงไปเอา
คนลงเสื้อสายใยบุญมีเป็นคนเห็นนะครับ
อ่าเชือกไนล่อนผมขาด
โอเค ขอบคุณครับ